แล้วละเสียงเอ้ยเพิ่นว่าเสียงแค้นดังมาเจ้าเอิ้นว่าลำทางยาวหรือชาวบ้านเอิ้นลำ ลอง ละล้วนแต่เป็นมรดกอีสานเฮาทั้งพองพวกหมอลำชาวพี่น้องรักษาไว้ กูเฮือนไทยโบราณเขาเพิ่นก็เอามาเก้ามา โอ้ยนอ โอ้ยนอม บ่ละบวนสมควรแล้วสิถวยพาลาเลิกอาทิตย์เบยเบิกฟ้า หมอลำนั่นสิสั่งลาสั่งพ่อลุงและแม่ป้าผู้มานั่งฟังลำพอเวลามาถึงจองดึงเอาไว้ ละสิได้ไกลกันแล้วคือจังไทยเฮือแก้วสิไก่บ้านน่ะใส่ งอน นอนก็นอนบ่ได้ขนิ่งโอว่าเอาไทยอุปมาว่าไว้คือนกเจ้าไก่นองคือยุงทองไก่บึงเอื้องบักอย่างศิลา น้ำยามมีงานข้าวนา หมอลำอีสานนครศิลป์ฤดูกาลข้าวนาจังเห็นการอีกเถื่อไม่ไกลกะไกลตั้งแต่ลางคำบอกเป็นอย่าลืมเจ้าผู้เฟิมเศร้าหาขันดีเนื้อทีทีไผมายืมยาสหายแทงไว้ถ้าตำเฮาคันสิเศร้าทางน้อง ลาคันสิไปมีสองอย่าลืมน้องส่งข่าวแน่เด้อกาสิมาเป่า เฝ้าพ่อใดให้ขึ้นนำ ละก่อนหมอลำอีสานนครศิลป์ศิลาไปนี่เด้อ ฝากไปตัวไทยบ้านฝากไปตัวแฟนคลับผู้บ่มาในงานปิดวงตัวให้แน่
ตัวว่าจังใดล่ะน้องนอด
ตัวว่าปีนาหมอลำอีสานนครศิลป์เขาสิเฮ็ดดีว่านี่สาแท้แท้ให้ไปจาง
เนี่ย แม่นบอก
อีกสีหลังผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอ เอาแสงตะเวนจ้ามวลมวลในแม่เป่า
ขอบคุณทุกๆแรงใจแรงใจ ปีหน้าพ่อกัน150กว่างานที่เซ็นสัญญาไว้ ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเด้อนะครับเทการต้อนรับลูกหลานอีสานนครศรีผู้อยู่มีชัยผู้ไปมีโชคลำรวยลำรวย